สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมรุ่น มหามงคล 168 รุ่น 2 ครับ สัตว์สร้างปี 2564 นะครับ วันนี้ก็จะมีกล่องมากมายมา4สีเลยครับ กล่องแรกก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นกล่องนี่ครับรุ่น 2 ชุดพิเศษนะครับนี่ชุดพิเศษเป็นกล่องใสฝาแดง อันนี้ตอกพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีของตัว นี่ครับมหามงคล 168 รุ่น 2 เป็นรายการรุ่นเนื้อกล่องสีดำทึบ แล้วก็จะมีตัวของตัวแจกเหรียญแจกเป็นกล่องสีออกเหลืองๆนะครับ ออกเหลืองน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีของ เหรียญรุ่น 2 นี่มันแจกเช่นเดียวกันกล่องสีม่วง และสุดท้ายเป็นกล่องสีเหลืองรุ่น 2 เป็น ตัวแถมครับ น่าจะแถมยกลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้มันจะมีอะไรบ้าง นะครับ มาดูรายการของตัวของนี่ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอซูมเลย อันนี้เป็นรุ่นพิเศษ ชุดพิเศษ ชุดพิเศษน่าจะเป็นคล้ายๆชุดนำฤกษ์นะครับ ชุดพิเศษเหรียญแรก เป็นเนื้ออับาก้าซาตินครับอับาก้าซาตินลงยาจีวร พื้นน้ำเงินซุ้มเขียวขอบแดงครับ โอ้โหอับาก้าซาตินมีอะไรบ้างท่านชุดพิเศษ พิเศษก็ต่อคำว่าพิเศษด้านล่าง ต่อโค้ดด้านขวาและโค้ดด้าน number ด้าน ซ้ายอ๋อต่องี้ครับ465อ๋อต่อเรียงลงเป็นเลขไทย นะครับ นี่เขียนว่ามหามงคล168 ด้านบนเป็นยันหลวงปู่ด้านบนเขียนว่า100นะครับ น่าจะอายุหลวงปู่พอดี นะครับ นี่ครับด้านหน้ามาเดี๋ยวดูข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเขียนว่าโอ้โหเป็นเหรียญเสมาคอน้ำเต้าพระครูนะครับ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ มาเดี๋ยวมาดูความกว้างของเหรียญกันหน่อยกับเหรียญรุ่นมหามงคล168รุ่น2นะครับ นี่ก็เป็นขนาดความกว้างอยู่ที่ 2.8 ครับ ความยาวอยู่ที่ ประมาณโอ้โห 4.5 เลยนะครับ 4.4.5 เซนนะครับสำหรับความยาวรุ่นนี้ อันนี้คือเหรียญแรกครับ เนื้อบาก้าซาติน ลงยาจีวรพื้นน้ำเงินนะครับ อันนี้คือชุดพิเศษคล้ายๆนำฤกษ์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เป็นฝาใสนะ แต่ ฝาใสเลยนะครับ นี่อ๋อนี่ก็เป็นอัลปาก้าซาตินนะครับ พื้นน้ำเงินเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นโอ้โห อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินครับ ทองทิพย์ซาติน ลงยาจีวรพื้นน้ำเงิน ซุ้มเขียวขอบแดงเช่นเดียวกันด้านหลัง ด้านหลังต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ พิเศษกับโค้ดแล้วก็โค้ด run number นะครับ ต่อไปครับ โอ้อัลปาก้าซาตินเหมือนกันพื้นน้ำเงินเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย พื้นน้ำเงินลงยาจีวรซุ้มเขียวขอบแดงเหมือนกันนะครับ นี่ทองทิพย์ซาตินต่อไป โอ้โหนี่อะไรเนี่ยมันก็ทองแดงผิวไฟเลยนะครับ น่าจะทองแดงคล้ายๆทองแดงผิวไฟเลยหรืออโนไดส้มเนี่ย <laughs> นี่ครับเขียนพิเศษครับเหมือนกันต่อโค้ด โอ้ยต่อโค้ดไม่เหมือนแล้วนะ ต่อโค้ดต่างจาก2เหรียญแรกแล้วนะครับต่างแล้วนะ อ๋อนำเลิก เฮ้ยอันนี้ชุด2รุ่นพิเศษนำเลิกนี่พิเศษ อ๋อเป็นพิเศษนำเลิกเลยเหรอ โอ้โห ไม่ลงยาเป็นเหรียญพิเศษเลยครับพิเศษนำเลิกนะครับ หมายเลข236ต่อพิเศษต่อนำเลิกต่อโค้ดศาลาต่อโค้ดอะไรเนี่ย ทอทหารนะครับ ทอทหารด้วยอ่ะ อีกหนึ่งครับ โอ้ยเป็นกล่องพิเศษนำเลิกนี่อ๋อกล่องไม่เหมือนกันด้วยนะ นี่ครับกล่องไม่เหมือนด้วยนะ กล่องพื้นแดงกับพื้นนี้ด้วยนะครับพื้นแดงกับพื้นขาว อ๋อตอนแรกผมนึกว่าเหมือนอ๋ออันนี้เป็นนำเลิก โทษทีครับมีหลายแบบนี่กล่องนำเลิกนะมีนำเลิกมีชุดพิเศษมีชุดธรรมดาโอ้โห ต่อไปเป็นชุดพิเศษเหมือนเดิม เข้าใจแล้วครับมีชุดนำเลิกชุดพิเศษชุดธรรมดาโอ้โห3ชุดเลยนะรุ่นนี้นะครับอันนี้มงคล168รุ่นพิเศษอ๋อมีนำเลิกด้วยนะครับกล่องนำเลิกอ่ะ กล่องนำเลิกกับกล่องชุดหน้าน่าจะแตกต่างแค่ตัวหนังสือด้านหลังก็จะเป็นพื้นแดงอันนี้ครับอย่างนี้นะโอ้โหเกือบละอ่ะต่อไปครับเป็นธรรมดามั่ง เป็นมหามงคล168กล่องดำกล่องดำก็จะมีนี่ครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรพื้นแดงซุ้มเขียวขอบน้ำเงิน ต่อโค้ดตัวเดียวแล้วก็ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นโค้ด run number ด้านบนก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับต่อไปครับเนื้ออะไรต่อโอ้โห อันนี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับเนื้อเหล็กน้ำพีลงยาจีวรนะครับ ลงยาจีวรขอบฟ้าซุ้มขาวนะครับนี่ต่อโค้ดตัวเดียวกันต่อไปครับ โอ้โห 3K ครับ 3K เงานะครับ 3K เงาพื้นเงินขอบทองนะครับ 3K ก็ไม่มีโค้ดพิเศษอะไรนะครับต่อไปครับ ต่อไปเป็นเนื้อทองแดงซาตินอันนี้คือชุดธรรมดานะครับชุดธรรมดาทองแดงซาตินลังธรรมดา นี่นะครับ แล้วก็จะมีของเนื้ออะไรอีก ทองทิพย์ พื้นน้ำเงินขอบแดงนะครับ ต่อไปครับ ทองแดงซาตินลงยาจีวรพื้นเขียวขอบแดงโอ้โห ทองแดงซาตินก็สวยนะครับโอ้โหกล่องมีหลากหลายสีนะครับมีชุดนำเลิกชุดพิเศษชุดธรรมดาและกล่องแจกแล้วก็เหรียญแถมโอ้โห กล่องหลากหลายสีสำหรับรุ่นมหามงคล168รุ่น2นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเหรียญ แจกเหรียญแจกก็เป็นกล่องสีนี้เหรียญแจกก็จะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยนะครับ ข้างหลังก็เขียนต่อคำว่าแจกชัดเจนไม่มีอะไรนะตอบชัดเจนกล่องสีม่วงกล่องสีม่วงก็เขียนว่าแจกชัดเจนเช่นเดียวกัน นี่เขียนว่าแจกครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาจีวร ขอบเขียวนะครับสุดท้ายเป็นกล่องสีเหลืองกล่องสีเหลืององค์นี้ดูแล้วน่าจะเป็น คล้ายๆเหล็กน้ำพีเลยครับนี่ครับ อันนี้เขียนว่า แถมใช่ไหมครับแถมเนาะ นี่นะครับ มี3แบบนะครับ กล่องมีหลากหลายสีนะครับใครเช่าหาบูชารุ่นนี้ก็สามารถเช่าหาบูชาได้ครับกับรุ่น นี่ครับ มหามงคล168รุ่น2นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆครับสวัสดีครับ